แดงแดง
แดงแดง สามหน่อก่อนสวยมาก
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดียามสายๆพาพี่น้องเขาป่าไผ่จ้ะเมื่อเช้าไปเลาะป่าเฮ็ดมาเบิดเช้านึงพี่น้อง บ่เห็นหยัง ว่าบ่เห็นก็เฮ็ดปวกตาบดอกสองดอกบ่ใหญ่ปานใด ก็เลยกลับมาป่าหน่อไม้ นี่จ้าว่าสิกลับไปป่าเก่าเมื่อวาน มีคนเข้าอะไรก็เลยบ่เข้า เพิ่นเอาไม้เฮาพาดเป็นสะพานบ่รู้เป็น เอฟ ซี เฮาบ่น้อ <laughs> คือลือบ่องคือรู้บ่องเอาไม้ไว้ ไปเห็นเลยสะพานโอ้ยมอไซค์สองคันเพิ่นจอดอยู่ เสียงลงสัวๆอยู่บอกเคสติ๊กก็เลยอ่ะบ่เข้าดอกให้เพิ่นหาซะ ก็เลยย้ายโดนมาทางนี้จ้ะ โดนท่านหลายแล้วถ้าเพิ่นได้เข้านะบอกเคนเนาะ
ได้ ผมไปได้เอามดเด้หน่อเล็กหน่อน้อยครับผมบอก
อืม อืมบอกเคนพี่น้องนึงอยู่นี่จ้ะ จะออกจะแอะอยู่นี่ มานมาในเด้อโดนก็ บ่ได้มานานเลย อยู่ติดกันสองหน่อเลย อยากสูงมาเลยทางนี้เนาะ
โอ้โห
ถ้าแบบสูงสติ๊กเสียเอาไปปอกเปลือก หนึ่งเด้อจ้ะ ทำหน่อไม้ถุงคือเก่า ถ้าแบบนี้จะเก็บได้นานแต่ที่สติ๊กทำส่งตลอดค่ะมันเป็นหน่อสั้นแบบนั้นน่ะเก็บได้บ่นานจ้ะไปถึงบ่เกินแช่ตู้เย็นกิน กินบ่นานบ่เกินเดือนวะเถาะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะเก็บได้นานเอาไปปอกเปลือกทำหน่อไม้ถุงเพิ่นว่า สองหน่อก่อนนี่ มีร่องรอยคนมาหาอยู่ แต่มันอาจจะใหญ่ไหมเพิ่นก็เลยแนมบ่เห็นจ้ะนี่ เดี๋ยวหอยเพิ่นฮักใหม่ๆนี่ เอาหน่อหนึ่งเพิ่นยังหน่อหนึ่ง เพิ่นจงไว้ให้เฮาสงสัยนะบ่เคนเนาะ
หน่อแดง
โอ้ย ยามนี้ถึกบางโดนก็เป็นแบบนี้เบิดแล้วเนาะ
ๆอืม
หนึ่งจากพี่น้อง ทำหน่อไม้ถุงพี่บ่าวเคน หักได้ไหม หรือว่าบ่ได้ โอ้ย สะใจ บ่ได้ฟังเสียงซับก็ได้ยินเสียงหักก็เอา โกะเดี๋ยวค่อยแต่งเนาะ น้ำก็หน้าผากตากล้อง ไปบ่ได้เลย ดูทางนี้มีไหม อุ้ยมีมีมีบอกเคนมีมีมี เห็นดิ แดงฮูนฮูนอยู่เห็นดิ หอมรุ่นนี่ ไผ่ป่ามันจะมีกลิ่นโดยเฉพาะตัว
แดงแดง
แดงแดง สามหน่อก่อนสวยมาก
อืม
หน่อสั้นก็ยัง คือหน่อไม้เด้อหน่อลายลาย หน่อลายแบบ เวลาสูงก็เป็นสีแดงเนาะดีจ้ะ อืม ถึงอีกหน่อนึง จักไผ่มาหาก่อนเฮาพี่น้องจ้ะหอยเห็นบ่ขาวๆนะ ออกเมื่อเมื่อกี้อย่างสงสัย แต่เพิ่นก็เอาบ่เบิด เพิ่นจงไว้ให้เฮาอยู่ ดิหน่อลายๆ เอาลงมาหน่อยได้บัดนี้ <laughs> โอ้ยอีกหน่อนึงพี่ พี่น้องเห็นว่าสีเหลืองๆอยู่พี่ เดี๋ยวไม่เผาเนาะถ้ามีเวลา แต่บอกเคนสติ๊กหักบ่มีเวลา เออมาลงแล้วใช้อีกหน่อนึง
นี่ดิ
อืมเอา ไปโยนรวมหมู่เพิ่นไว้ นี่จ้ะ หน่อนึงพี่ไหลลงมาพี่เลย นี่ดิหน่อนี่ ชุบชุบชุบเดี๋ยว เดี๋ยว โอเคนอสั้น สะใจมากพี่บอกเคนอีก เสีย เสียม สอง หลายคือเก่าโดนนี่ก็ได้ขนาดมีคนเข้ามาหาก่อนแล้วได้นี่ สองหน่อก่อนนี่ โอ้สาม ระวังหน่อน้อยเด้อ
นั่นแหละ ไปเสียบ นี่ไป
บ่เอาหน่อน้อยนี่ ไว้ให้มันใหญ่ซะนี่ นี่สามหน่อ มีคนมาหาคนฮอนพี่น้องเพิ่นเอาหน่อนี่
นั่นดิมันจะ
นี่เด้ ใหม่ๆนี่
สองหน่อ สองหน่อเขาจะเอาฝั่งนี้
อะ
แค่เขาบอกฝั่งนี้
เพิ่นเลือกเอาเนาะเอาเอาขนาดที่เพิ่นต้องการเพิ่นเอาหน่อสั้นหน่อยาวบ่คิด
หน่อยาวได้
บ่
นี่รุ่นนี้แหละ
เพิ่นเอาแต่รุ่นนี้เนาะ
เออ เออเจ้า
ไอ้สีส้มเลยเพิ่นก็บ่เอาเนาะ
อืม รุ่นนี้รุ่นเขาเอานี่แหละ
ป๊าดพี่น้องจ๋ามาเจอกอนี่ พุ่นนะ ฝั่งพุ่นอีก อ้อมกอเลยมีทั้งหน่อสั้นหน่อยาว แค่นผู้มาก่อนเพิ่นบ่มา โซนนี้ ออกมาพี่ ชุบ
ใช่
บอกว่าบักใหญ่เลยผู้ สะใจมากแน่นๆ นี่ เพียบอกเคนหนองยาว ดิ แล้วขาดแล้ว กระเพียก สี่หาหน่อโอ้ก่อนหนาเนาะหอยเพิ่นซับฮะดิ หน่อโอ้ไว้ให้มันใหญ่ซะ มือเนี่ยเขาอยากได้หน่อสูงแล้ว หมดปอกแล้วมือนี่ สองหน่อก่อน สองหน่อพี่น้องเข้าไปนะนะ ก่อนนี่ ดอนเนี่ยมันเป็นดอนโบใหญ่ปันใดป่าหน่อไม้น้อยๆเนี่ยเนาะบอกเคนเนาะ แต่มันก็หลายจ้ะกอละสองละสามอยู่ บวกกับมีคนมาหาก่อน ไปเราไปเบิ่งผลงานเฮานี่ มารวมตัวกัน ทางเข้านี่จ้ะหน่อแดงๆ เขาเอากองไว้นี่เขาไม่ได้เอาไปนำอึ๊บก้มเหลือเด้อก้มเหลือเด้อ ก้มเอารอดเอาเด้อ นี่เด้อ เต็มเป้ที่เก้าเหลือเป้ด้วยซ้ำ เดี๋ยวเอาหา เชือกหากิ่งไม้มามัด หน่อแบบนี้ จ้ะอันนี้เราแต่งเรียบร้อยเลย ซับเอาแต่ปลายแต่ปลายเพิ่นเลย แต่งเรียบร้อยเต็มเป๊ะ คุณนะ ปาดเนาะ มุมนี้ คนเข่าตลอดก็ยังมีหน่อสูงคือเก่า ส่วนมากมันจะเป็นหน่อในกอที่เรามองบ่เห็นตอนมันสั่นนะบอกเคนเนาะ
มองไปเห็น
เออบวกกับ
มันขึ้น
บวกกับมันหลายนำแหละ บ้านสติ๊กเนี่ยป่าหน่อไม้หลายไปทางใดกับบุอึดแต่ช่วงนี้ค่ะมันจะน้ำขังน้ำท่วม มันจะเข้ายากแน่ ทางเข้าค่ะแต่ตรงตรงป่าหน่อไม้อีหลีมันกับบอท่วมดอกแต่จะเป็นทางเข้านี่สะพานที่เราเคยย่างค่ะก็ไปบ่ได้เลยนะบอกเคนเนาะ
ไปบ่ได้น้ำเต็มหมดเลย
โอ้ยนั่นน่ะท่วมหัวแล้วบ่เห็นสะพานที่เราเคยไต่เลย ไอ้ขัว ไม้ไผ่ค่ะ
มัน
บอกเคนสติ๊กขับรถผ่านอืม
น้ำมันหลาย น้ำมันหลาย
น้ำลายเลยเอ้าลาพี่น้องเมื่อแล้วจับบัดนี้ค่ะเดี๋ยวเราค่อยหาอหย่างมามัดเลยกะ เอ็นอะไรล่ะหอบเมื่อแบกเมื่ออะไรเนาะบอกเคนเนาะ
<laughs> เมน เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า